ครับผม พออย่างนี้แล้วครับกับอีสานบ้านนอกครับผม
สวัสดีครับ ปูไหนเนี่ย
สวัสดีครับ
หนักปู
วันนี้มาฮอดนาแล้วครับ เดี๋ยวใส่เบิ้งบรรยากาศ
จะแหลกทุกหมอง
ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ ของอีสานบ้านนอกพี่น้อง อันนี้เป็นสระน้ำ ปลาบ่อนจุบจับจับพี่น้อง มึงว่าสิได้กินบ่ได้กิน นี่ครับ เอาคุณแม่ อ่ะเฮ้ยสวัสดีครับก่อน
ครับ
ครับ
ไปสดวะ
อ่ะนี่ครับ ทีมงานอีสานบ้านนอกครับผม
โอ้ยหมดแดงย่า นี่นี่
เบิ้งไอ้บรรยากาศครับ ของอีสานบ้านนอกพี่น้อง อันนี้ปลาอ้อยเด้พี่น้องตัดอ้อยเบิดแล้ว ตัดไปเบิดแล้วพี่น้อง
ไปฉีดหรือไปฉีดไหน
เผาน้ำหอมเผาอย่างแม่ เผากะทิป่ะ
ย่าว่าจากว่านแหวะ
นี่เด้หอยพอยีบุตรแล้วไม้อยู่เด้เนี่ยเนี่ยหอย
ครับ
พ่อพ่อ
ครับ
ว่าที่ว่านแห
ครับ โอ้เผา ตอนทำมาคือบ่เห็นนั่น ตอนทำมาคือบ่เห็นไอ้รถ
โอ้ก็เห็นอยุ่งสิล่ะ
แม่นบ่ เฟิร์นปวดเยี่ยวบ่ก็ไปเยี่ยวเนี่ยนะ
ปลา
นะ
เนี่ยกองเพียงเนี่ย ไปย่าพาไป ไป
เบิ่งบรรยากาศรอบๆกันพี่น้องเบิ่งสระน้ำ <coughs> ตอนนี้คือมุ่งประเด็นสีเอา หาปลาพี่น้อง จับปลาอย่างเดียว ลืมเอาไม้ไอ้ไอ้นั้นบนรถมา มาจับโทรศัพท์
ขอเบิ้งก่อน
นี่ยังกินเขาล่ะ
ปลา
ต้มข้าวต้ม
เขาบูดตัวนี้บ่มาน้าตลาดมือแล้วเด้เนี่ย เขาไม่หมอบูดเลย
นี่ครับมาเบิ่งกับเสียนครับอันนี้ปักไว้สองสองหลังนะครับพี่น้อง มึงสิได้บ่ได้ มาเบิ่งกัน นี่อ้อยเงียงครับเอาโชว์โชว์เหยื่อกัน
เนี่ยครับไผ่เขียวครับ
นี่ครับ ไผ่เขียวไผ่ไผ่ลีไผ่ลี อ้อยอ้อย โอ้เฟิร์ส
อุ้ยปลาปลาชิโดปลาอะไรวะ
ชะดูเลยเนี่ย
เออเนาะ
ต้องไปบ้านไปงุ้มอ่ะ
อุ้ยพูละ เดี๋ยวรอมันกินมันคัน
หนูไม่เอาไม้นี่ออกก่อนนะ
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกเอาเอาดันดันเฉย เดี๋ยวค่อยลงไป อ๋อพูดปลาเต็มเลยเดี๋ยวรอให้ปลาใหญ่มาก่อน
เอาอ้อยอีกอ้อยอีก เอาเงี้ยอ้อยอีก เออมึงเนาะพี่น้องอ้อยไปแล้ว
พี่เฟิร์นไปไหน
เดี๋ยว อย่าไปเหยียบขี้หมาเด้อ ขี้หมาขี้หมา นี่ครับเบิ้ง เบิ้งเสียนครับเสียน พี่น้อง
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ครับอันนี้ล้อ ล้อก่อน ครับ พออ้อยเงียไปแล้วปล่อยมันนานๆเลย สองหลังนี่ใส่เงี้ยยัง
เนี่ยทาดินหมา
นะ
ทาดินหมา
นี่เงี้ยถ้าเล่นหมา
ว่ายัง
เดี๋ยวให้มาก่อนเนี่ย
ปลาเต็มเลยนี่ ปลาเต็มแล้ว
ใจเย็นพึ่งไหวเองเนาะ
เอากระดูดิปลาเห็นไหมลอยน่ะ
เอาถ้าเต็มแล้วก็ว่าแล้วก็จวดทันตัว เอาเลยครับ
โอ้โห
เอาไปแล้วพี่น้อง มึง โชว์ผลงานโอ้โหไปจวดๆเลยพี่น้อง
ปลายังวะ
ไปไงไปไง ไป
อู้ดึงอู้
ไปเฟิร์นไปเฟิร์นก่อไฟก่อไฟ
อู้บึ้งบึ้งบึ้งอู้
เบิ้งเบิ้งเอา ไง เบิ้งพี่น้องเบิ้งกันมาเนี่ยเอาเออ เออมันไหน เอาไปไหนยังไงเอา
มันลากมันลากมันลาก
เอา
มันลาก
เอาเสร็จแล้วมาเด้อ เอา ที่ได้ได้ของไหม <laughs> เบิ้งครับพี่น้องเบิ้งกันมาเนี่ย นี่จวดจวดเลยพี่น้องไผ่จวดจวดเลยผู้ละเบิ้ง เบิ้งเบิ้งกระตุกบ่กระตุกบ่ กระตุกบ่
ติดไหมวะ
ไม่ติเอา เบิ้ง อี พี นี่นี่มันแน่พี่น้อง เดี๋ยวติดไม้อยู่ครับปลดปลดปลด เอาพี่น้องเบิ้ง เบิ้งกันพี่เนี่ย โอ้พี่น้องเอ้ยเต็มเต็มแห่เลย
ไหน
โอ้
อุ้ยปลาคอ
สลิดก่อนอันนี้ก่อน เอาเสาอันนี้ก่อนเออ เออมึงหลุดดอกล้างน้ำก่อนเออ
อุ้ยปลานี้ด้วย
ปลานิ้นไง ปลานิ้นกับปลาขาว
นี่พี่น้อง เออ ปลานิลครับ ปลานิลใส่ต้มพี่น้องเอา กับปลานี่จี้ตี
โอ้เปลี่ยน
ปลานี่ก็ลาบเสร็จแล้วเอาเมเนาะ เห็นบ่
โอ้ยนี่
ผลงานพี่น้องผลงาน
อู้หาง
นี่นี่ นี่กำลังสวยพี่น้องกำลังต้ม ปลาตะเพียนพี่น้อง
แนวโคตรอะเนี่ยฮะ เนี่ย จะโตล่ะ เดี๋ยวเอา สองตัวป่ะ ผมชิบังแหนี่แหนี่ติดดีนะ
เอาเฮียนี่ละวันนั่นละจะเอาเฮียที่ก่อน
อีพีนี่กะไว้สำนีพี่น้องเดี๋ยวดังไฟก่อน ไม่พอกับอีสานบ้านนอกอีพีหน้า อีพีนี่กะ สวัสดีครับ